สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีพี่ตะเกียงค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของแนวหน้าท่องโลกเรายืนอยู่ในจักรวาลสามก๊ก
ครับ
โหแล้วผ่านไปสองตอนแรกพี่คนดูเยอะมาก
<laughs> สองตอนกวนอู ครับ
กวนอูมาเซ็กเทาของพี่เออเยอะมากคนดูเยอะมาก คือมันเป็นวิธีการเล่าเรื่องที่เราเล่าจากจุดแต่ละจุด
ใช่ฮะ
คือเราไม่ได้เรียงลำดับมา
ไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
เอออันนั้นเดี๋ยวจะงง
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นวิชาประวัติศาสตร์
คือคือความตั้งใจที่จะมาเล่าเรื่องสามก๊กเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้มาตั้งใจที่จะมาเล่าเรื่องว่าหนังสือสามก๊กเนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบมันเป็นยังไง แต่จุดประสงค์คือว่าอ่านเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยอยากอยากไปอ่าน
ค่ะ
คือท่านต้องไปอ่านเอง
อืม
เราอะทำหน้าที่ที่จะมาเล่าแล้วก็กระตุ้นให้ทุกท่านไปอ่าน
ไม่ แต่ตอนเด็กๆเราอ่านนะ แต่ตอนแก่ๆแล้วทีนี้เราก็ไม่อยากอ่านเองแล้วเราก็
เออ ตั้งแต่เราจัดทัวร์สามก๊ก
จะ
ไปตามรอยกลับมานะ คนที่ไปเนี่ย
กลับมาอ่าน
กลับมาอ่าน
อ่า
หรือไม่ก็กลับมาดูซีรีส์กลับมาดูหนัง
มันจะมีหนังเรื่องสามก๊กเออ
คือพูดง่ายๆว่า อ่ามีความสนใจที่จะกลับมาดูเพิ่มเติมแล้วมันก็จะเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
วันนี้เป็น อี พี ที่สาม ถ้าว่าที่เรื่องจักรวาลสามก๊กกันนะคะ
ครับ
คือเรามีแนวหน้าท่องโลกตอนแรกของเราในเวียนนา
อืม
แล้วคนบอกว่าสนใจจะไปดูคลิป
คลิม
เขียนเข้ามาพิพิธภัณฑ์อยู่ไหนคะพี่ปอง
ตอนนี้เจ็ดสิบคนแล้วจ้า
<laughs> อ๋อเหรอ
รับ
แม่น้ำดานูบเหรอ
รับหนึ่งร้อยสี่สิบ เออดานุ
ล่องเรือ
ล่องเรือนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เจ็ดสิบละ
สวยมาก คือถ้าถ้าใครมีตังค์เหลือๆนะ มีเวลานะ ไปเถอะแล้วอากาศนะดีดีเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใส่เสื้อหนาวสวย
ครับ
แล้วใบไม้มันเปลี่ยนสีจัดมาก
แต่แต่แต่เที่ยวที่เราไปเที่ยวนี้มันจะเป็นใบไม้ผลิเนี่ยเป็นสปริงอ่า
อ๋อ ดอกไม้
อ่าดอกไม้เป็นสปริง
และอาหารอร่อยนะ บอกเลยว่าอาหารอร่อยเป็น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 ช่วงเวลาที่เราได้ผ่านเมืองที่มีอาหารอร่อย จะเป็น
ครับ
เหมือนกับอาหารพื้นบ้านนะอาหารพื้นบ้านเขา
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้อันนั้นเป็นเป็นเวียนนาดานูบซึ่งมีมี อี พี เดียว แต่จักรวาลสามก๊กเนี่ย
ครับ
อี พี ที่หนึ่งเนี่ยสุสานกวนอู
ครับ
อี พี ที่สองก็ยังอยู่กวนอูเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งซื่อสัตย์ร่ำรวย
เทพเจ้ากวนอูอ่า ครับ
คนดูกันเยอะมากพี่สองสามพัน <laughs> พรีเมียร์นะพรีเมียร์
<laughs> ดีดีดี
วันนี้ค่ะจักรวาลสามก๊ก อี พี ที่สามว่าด้วยเรื่อง
ขงเบ้ง
ขงเบ้ง อันขงเบ้งดูดาว เอ
<laughs> ขงเบ้งนะฮะก็คือว่าอ่า
อ นี่เอามาจากไหนก่อน
อันนี้ซื้อมาจากเฉินตู
งั้นหนูขอดูสิ
ฮะ อันนี้คือขงเบ้ง
แต่น่ารักจังเลยอ่ะ
นะฮะคือ
แล้วข้างหลังเขียนว่าขงเบ้ง
ครับใช่คือขงเบ้งเนี่ยเขาดูง่ายแหละนะถ้าตุ๊กตาเขาเนี่ยจะดูง่ายก็คือเขาจะถือพัดขนนก
อืม พัด
นะฮะหมวกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
คือขงเบ้งเนี่ย ก็ถือได้ว่าในตลอดระยะเวลา สองถึงสามพัน ปีของประวัติศาสตร์จีนเนี่ย คนจีน ที่ยิ่งใหญ่ที่มีการนับถือกันมายาวนานเนี่ย น่าจะมีอยู่สามคนหลักๆขงจื้อ
ค่ะ ขงจื้อ
กวนอู
กวนอู
แล้วก็น่าจะมาขงเบ้งเนี่ย
ขงเบ้ง
ที่มีความรู้สึกว่าผู้คนในแผ่นดินจีนเนี่ย รู้จักและก็ศึกษาแล้วก็ ขงเบ้งนี่ก็แทบจะเทียบเทียบเทพยดาแล้วอะใช่ไหม
อืม
คุณยาขอบเนี่ยบอกว่าขงเบ้ง เป็นเหมือนกับผู้อย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทร
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือว่าเก่งมากเป็นปราชญ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องขงเบ้งในบางมุม ให้พวกเราได้ฟังกันนะฮะ
อืม ค่ะ
มุมแรกเนี่ยก็คือ ขงเบ้งเนี่ย เป็นคนรูปหล่อ คือบางคนเนี่ยบอกว่าในสามก๊กเนี่ยคนรูปหล่อก็จะมีอย่างลิโป้ มาเฉียวอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ขงเบ้งเนี่ย ถ้าเราดูกันตามหนังสือนะอันนี้ฉบับของเจ้าพญาพระคลังหน
อันนี้เป็นฉบับที่เราเรียนกันตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ใช่ ก็บอกว่า ครั้งแรกที่เล่าปี่พบขงเบ้ง เขียนไว้ว่าเล่าปี่แลเห็น ขงเบ้งรูปร่างใหญ่โต สูงถึงหกศอก สีหน้าขาวเหมือนหยวก แต่งตัวโอโถง
อืม
ท่วงท่าเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่นี่คือนี่คือต้นฉบับ
หกสองนี่น่าจะประมาณร้อยแปดสิบไหมฮะ
เออสูงเป็นคนสูง
สูงใหญ่
นะ แต่ถ้าเรามาดูฉบับ
ผิวขาวแต่งตัวโออา
อ่า ใช่ถ้าเรามาดูฉบับสมบูรณ์ ฉบับของเจ้าพระยาพระคลังเนี่ย
เจ้าพระยาพระหน
ดัดแปลง
ค่ะ
ถ้าเรามาดูฉบับสมบูรณ์นะ ฉบับสมบูรณ์นี่ก็บอกว่า แต่งตัวเนี่ยนะคือตอนที่เล่าปี่ไปพบเนี่ย ขงเบ้งเนี่ยยังไม่พบทันทีนะไปแต่งตัวก่อน
อืมให้เรียบร้อย
เออ จึงนะจึงเลี้ยวเข้าไปด้านในเป็นเวลาอีกพักใหญ่ จึงแต่งตัวเรียบร้อยเดินออกมาต้อนรับเห็นไหม ใช้เวลาพักใหญ่ในการแต่งตัว
เป็นคนมีมารยาทแสดงให้เห็นที่เป็นคน
ใช่
manner อืม
อ่า เมื่อ เล่าปี่เห็นขงเบ้ง
อืม
มีรูปร่างสูงใหญ่ถึงแปดเสีย สีหน้าดังหยกขาว ศีรษะโพกด้วยผ้าแพร ร่างคลุมด้วยผ้าขนนกกระเรียน ท่าทางดุจเทพยดา
นี่ท่าทีท่วงท่าเหมือนอาจารย์ผู้ใหญ่
อ่าแต่นี่คือท่วงท่าดุจเทพยดา
เออ
อันนี้ใช่ว่าแต่งตัวโอโถงแต่อันนี้บอกว่า อธิบายละเอียดเลยว่า ศีรษะโพกด้วยผ้าแพร ร่างคลุมด้วยผ้าขนนกกระเรียนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แล้วก็ถ้ามาดูประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็จะบอกว่าเขียนไปเลยว่าขงเบ้งเป็นคนรูปหล่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของขงเบ้งเนี่ย จึง จึงไม่ใช่ในหนัง สามก๊กแบบที่พวกเราเนี่ยอาจจะเห็นในสมัยก่อน
ที่จะเป็นเทาๆอาจารย์แก่ๆเทาๆเออ
<coughs> ที่จะเป็นแบบ เออคือรูปประกอบเนี่ย
ดูดูแล้วแบบน่าเชื่อถือใช่
ใช่
แต่จริงๆแล้วสามก๊กเนี่ยฉบับในเออสามก๊กทุกฉบับเนี่ยจะบอกว่าขงเบ้งนี่มีท่วงท่าคือมองเห็นแต่ไกลก็รู้อยู่ว่าเป็นผู้มีผู้มี
ก็
มีแสงสว่างเอ
<laughs> ใช่
อ
แต่ว่าถ้าเรามาวิเคราะห์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่เราไปที่โงลังกะเนี่ยนะฮะเราจะไปเห็นภาพวาดของขงเบ้ง
อืม
ที่เขียนขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิง
อืม
ก็จะเป็นเหมือนภาพวาดของขงเบ้งที่เราเห็นมาแต่โบราณนะก็คือมีหนวดรวบ หน้าตาอวบอูมเป็นผู้ทรงภูมินะแล้วก็แต่มาปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปดูภาพยนตร์เรื่อง Red Cliff นะฮะที่ของจอห์นวู ที่ คนที่เล่นเป็น ขงเบ้งเนี่ยก็คือทาเคชิ ทาเคชิเนี่ยหล่อมาก
ยังว่าเลย ยังว่าเลยเอ๊ะ ทำไมเขาถึงให้ทาเคชิมาเล่นเป็นขงเบ้ง
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยขงเบ้งเนี่ย จึงหล่อมากก็เอาทาเคชิมาเล่น
อ๋อ แย่มากแล้วเชียว
ใช่ไหมแล้วก็
ตอนแรกหนูนึกว่าจอห์นวูจะเอาดารามาดึงไง
เออแต่จริงๆอ่ะแล้วเขาเปลี่ยนรูปร่างของทาเคชิเนี่ยไม่ให้ไม่ให้มีอันนี้
เออ
ไม่ให้มีหมวก
หมวกสูงสูง
อ่าไม่ให้มีเพราะถ้าหมวกสูงๆอ่ะมันจะดูโบราณ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยดัดแปลงให้ทาเคชิเนี่ยผูกแบบ เหมือนเหมือน
ผูกกลุ่มผูกอ่าผูกอ่าเป็นผูกมวยขึ้นไปแล้วก็รัดผ้าแล้วก็มีผ้าปล่อยยาวมา
เออผูกกลมๆแหละ ใช่ ใช่ แต่ยังถือพัด
พัดอยู
พัด่พัดพัดจากเมียที่ทำให้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เอ่อ อ๋อเมียทำพัดให้เออ
เมียทำพัดให้นะฮะก็ถืออยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปที่โดยรวมก็คือว่าขงเบ้งเนี่ย รูปร่างสง่างามมีน่าเชื่อถือรูปหล่อเห็นไหมและเป็นคนที่พิถีพิถันในการแต่งกาย
ค่ะ ค่ะ คือให้เกียรติผู้อื่นอืม
อ่าและดูดีใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้พอ ถ้าเราไปที่เมืองจีนเนี่ย เราก็จะเห็นรูปขงเบ้งเนี่ยอยู่ทั่วไปเลย เห็นนะก็คือนอกจากสามพี่น้องแล้วเนี่ยนอกจากกวนอูเตียวหุยเล่าปี่แล้วเนี่ย ก็จะต้องมีขงเบ้งเนี่ยอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะศาลเจ้า เล่าปี่สุสานเล่าปี่ที่เมืองเฉิงตูเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น เมืองหลวงเก่าของจกก๊กเนี่ยก็จะมีสุสานเล่าปี่อยู่ที่นั่น
ค่ะ
<coughs> จะมี นอกจากสุสานแล้วก็จะมีรูปปั้นเล่าปี่ ถัดจากรูปปั้นเล่าปี่ไปเนี่ยซึ่งอลังการมากนะสองข้างนี่ก็จะประกอบด้วยกุนซือทุกคนของของจกก๊กฝ่ายบุญกับฝ่ายบูเนี่ยเรียงแถวกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าในฝ่ายบุญเนี่ย ไม่มีขงเบ้ง คือคือพอเดินเข้าไปเนี่ย
คือสองข้างทางเลยใช่ไหม
รูปของ สองข้างทางเนี่ย
ระหว่างทางที่เดินไปที่สุสาน
ใช่ซ้ายมือก็จะบุนอ่าซ้ายมือจะบู๊ขวามือจะบุน
ค่ะ
เลียงเลย แล้วก็ เล่าปีอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเดินทะลุเล่าปีไปปุ๊บคุณจะเจอศาลเจ้าอีกอันหนึ่ง เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง ขงเบ้งอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
คือยกขงเบ้งนี่ขึ้นไปเลย
ไม่ต้องมายืนตรงนี
ไม่ต้องไปยืนตรง้นี้
ไปอยู่ข้างหลัง
ไปอยู่ข้างหลังของเล่าปี
ในที่ของตัวเองอืม
มีที่ของตัวเองอยู่ที่นั่น
เออ
นี่คือความสำคัญของขงเบ้งนะฮะในประวัติศาสตร์ในสามก๊กเนี่ยขงเบ้งเนี่ยถูกยกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในบางจุด ก็จะเห็นภาพสี่คนในเรียงกันนั่งเรียงกันเลยก็คือเล่าปีกวนอูเตียวหุยขงเบ้ง
เล่าปีกวนอูเตียวหุยขงเบ้ง
เรียงกันอยู่
เรียนกันอยู่จำไว้เลยนะเออเออ
คือปกติจะเห็นสาม ปกติจะเห็นสาม
เล่าปีกวนอูเตียวหุย
เล่าปีกวนอูเตียวหุยแต่ว่าบางจุดเนี่ยจะมีขงเบ้งเนี่ยเข้าไปนั่งเป็นคนที่สี่เพราะว่า
อืม
ใน จกก๊กเนี่ย ก็จะมีคนที่เป็นคนสำคัญเนี่ยก็มีเล่าปีกวนอูเตียวหุยขงเบ้งจูล่งฮองตงอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าคนก็จะจำได้อยู่สี่สหายเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยที่เรามาเล่าสู่กันฟังก็คือว่า เจาะไปที่ขงเบ้งเนี่ยบุคลิกดีแล้ว ภาพที่เขียนในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย ก็จะเห็นเป็นภาพแบบ โบราณอะนะลายเส้น
อืมอืมอืม
มีดูเป็นเหมือนคนแก่มีหนวดมีเคราอะไรเงี้ย
อื ม
แต่พอถัดมาเนี่ยรูปปั้นมันเปลี่ยน เขาเคยถูก ทุบหัวเนี่ยทุบหัวตุ๊กตารูปปั้นเนี่ยในสมัยตอนที่มีการปฏิวัติวัฒนธรรม เขาก็ไปสร้างใหม่ก็ทำหน้าใหม่ขึ้นมานะรูปลักษณ์ก็เปลี่ยนไป มาปัจจุบันเนี่ยรูปปั้น ของขงเบ้ง ที่อยู่ที่เมืองเซียงหยาง จะเป็นรูปขงเบ้งเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่สูงขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ
หน้าเนี่ยเหมือนทาเคชิ เราก็ยังบอกว่าอ๋อหน้าเขาเปลี่ยนแล้ว หล่อเลย ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์ของขงเบ้งเนี่ย ตอนแรกก็มานั่งนึกว่า เออ เขาทำให้เหมือนพระเอกใช่ไหมแต่ถ้าเรากลับไปดูต้นฉบับ
ค่ะ
ทุกจุดยืนยันตรงกันหมดว่า จูกัดเหลียงหรือขงเบ้งนั้น เป็นคนรูปหล่อแต่งตัวดีเป็นคุณชายอ่ะ
อ่ากำลังจะบอกเพราะภาพยนตร์เรื่องจูกัดเหลียงเนี่ยเป็นคุณชายเลย
<laughs> เป็นคุณชาย
เออ
แล้วก็จริงๆอ่ะ ประวัติของจูกัดเหลียงเนี่ยก็คือ
หรือของเบง
มาจากตระกูลขุนนางของราชวงศ์ฮั่น ใช่ไหมเขาเขามาจากตระกูลขุนนาง
อืม
เพียงแต่ว่าเมื่อมันมีเพศภัยเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็หนีมาอยู่ที่เซียงหยางเซียงหยางเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นแหล่งรวบรวมมังกรพยัคฆ์รวบรวมพวกอัจฉริยะต่างๆเพราะมันเกิดภัยสงคราม หลังช่วงที่ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมันจะล่ม
ค่ะ
เกิดกลียุคอ่ะแล้วก็ทุกคนก็มาอยู่ที่นี่ จูกัดเหลียงเนี่ย หรือว่าขงเบ้งเนี่ย เป็นคนที่อยู่ในตระกูลขุนนาง มีเครือข่ายทางการเมืองเยอะ เพราะฉะนั้นกำลังจะอธิบายว่า ขงเบ้ง อยู่ดีๆเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทรด้วยการไปเรียนรู้อะไรที่มันลึกลับ เขาเป็นนักวิชาการ เขามีเครือข่ายเป็นนักการเมือง ครอบครัวเขาเนี่ยเป็นครอบครัวขุนนางใหญ่ พ่อตาก็เป็นก็เป็นเศรษฐี เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเองก็เก่ง ศึกษาหาความรู้ พื้นฐานสังคมครอบครัวดี เพราะนั้นเนี่ย คนที่เป็นกุนซือเนี่ย มันถึงได้มีความ ต้องศึกษาหาความรู้นะฮะตรงนี้มันจะนำมาคำอธิบายอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
ตอนที่เราพูดถึงเล่าปี่ไปหาขงเบ้งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เรามักจะได้ยินว่าที่ต้องไปหาถึงสามครั้งเนี่ย เพราะขงเบ้งลองใจ ว่าเอาจริงไหม
ค่ะอ๋อ
นึกออกไหม คือ คือสมัยก่อนเราก็จำได้แค่นี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมันมีการตีความ ก็คือว่า ยิ่งถ้าเป็นหนังซีรีส์ล่าสุดที่สร้างมาเมื่อปี สองพันสิบ เนี่ย ในต้นฉบับดั้งเดิมเนี่ย ขงเบ้งเนี่ยจะมีแผนที่ให้กับเล่าปี่ได้ดู แต่ในหนังเนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุ <coughs> ที่เล่าปี่ต้องไปเจอ ขงเบ้งถึงสามครั้ง ตีความว่า เมื่อ เล่าปี่มาหาเนี่ย ขงเบ้งน่าจะยังไม่พร้อม ที่จะเจอเล่าปี่ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเล่าปี่ต้องการอะไร การระยะเวลาที่ เล่าปี่กับขงเบ้งเนี่ยมาเยือนสามครั้งเนี่ยมันกินเวลา ประมาณสักแปดเดือน คือมาเจอครั้งแรกเนี่ย <coughs> ในช่วงเข้าหน้าหนาว
อื ม ค่ะ
แล้วก็ผ่านไปมาเจออีกทีเนี่ยได้ได้เจอตัวเลยเนี่ยก็คือช่วงที่มันเป็น สปริง
เปลี่ยนฤดูเลย
เปลี่ยนฤดูแล้วคือมาเจอพูดง่ายว่ามาสามครั้งเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดเดือน เล่าปี่บอกว่า เวลาไปเจอที่ขงเบ้งเนี่ย คนใช้บอกว่า ลงเขาไปเที่ยว
อืม
ใช่ไหม แล้วพอเจอครั้งสุดท้ายเนี่ยขงเบ้งเนี่ยเมื่อเจอกับเล่าปี่แล้วก็บอกว่า เราจะให้ท่านดูว่าเราไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็เอาแผนที่มาให้ดู ความหมายคือว่า ขงเบ้งไม่ได้ไปเที่ยว ขงเบ้งไปทำการบ้านให้เล่าปี่ คือไปคือเดินเข้าไปในพื้นที่ที่มีการสู้รบไปดูว่าเกงจิ๋วอยู่ตรงไหนไปดูว่า ง่อก๊กเป็นยังไงวุยก๊กเป็นยังไงเสฉวนเป็นยังไงเจ้าเมืองคนนั้นเจ้าเมืองคือขงเบ้งไปทำการบ้าน ไปทำวิจัยภาคสนามให้
ให้ครบถ้วนกระบวนความก่อนที่เราจะมาเจอกัน
แล้วมาเขียนแผนที่ ใช่แล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองให้กับเล่าปี่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเรามักจะได้ยินว่ามันเป็นแค่การทดลองใจ ใช่ไหมเอาเรื่องทดลองใจนี่เป็นหลัก แต่ถ้าเรามานั่งดูวิธีการของขงเบ้งเนี่ย ขงเบ้งไม่ใช่นั่งเทียนขงเบ้งไม่ใช่คนที่แบบ
ค่ะ
ตรวจดวงดาวแล้วก็รู้ทั้งหมดแต่ขงเบ้ง เป็นนักวิชาการเก็บข้อมูลภาคสนาม ไปคุยกับเพื่อนและตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองรู้จักคนเยอะ
ค่ะ
พ่อตาก็เป็นเศรษฐีแล้วก็มีนักปราชญ์อยู่เยอะเพราะนั้น ขงเบ้งไปทำงานให้ แล้วกลับมาเขียน paper ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์หลงจง ที่วิเคราะห์บ้านเมืองว่ามันจะเกิดเป็นสามก๊ก แล้วให้เล่าปี่เนี่ยมายึดเกงจิ๋วแล้วก็ไปยึดเสฉวนและให้ผูกมิตรกับซุนกวนสู้กับโจโฉ มันก็เป็นหลักการสามก๊กก็คือว่าให้จับมือกับซุนกวนไว้ให้มันอย่าแตกเด็ดขาด เมื่อเมื่อหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยก็สู้กับอีกหนึ่งได้เพราะว่าตัวเองก็น้อยกว่าเพราะนั้นหลักการที่เรียกว่ายุทธศาสตร์หลงจงเนี่ย มันจึง ถูกเขียนขึ้น ด้วยความสามารถของขงเบ้ง ที่ไม่ได้เป็นความสามารถจากการดูดวง หรืออย่างรู้ดินฟ้ามหาสมุทรแบบหมอดูแต่เขาทำงานแบบนักวิชาการ มีสายสัมพันธ์ไปหาผู้คนเหมือนคุณอ่ะคุณอยากรู้อะไรคุณปองก็จะโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้แล้วก็ประมวลผลว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ นึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ยที่มันซ่อนอยู่ในนิยายสามก๊กเนี่ย มันก็คือสามก๊กคือสงครามข่าวสาร คนเขียนสามก๊กเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันหาไม่ได้แล้วในโลกนี้ ถ้าคุณกลับไปอ่านดีๆเนี่ยในสามก๊กเนี่ย ทุกคำพูดเลย ไม่มีพูดเล่น ไม่มีบอกว่า ฉันรักเธอฉันจะไปยงนี้ไม่มีน้ำมีแต่เนื้อคำพูดของแต่ละคนเนี่ยที่ออกมาจากปาก บรรจุข้อมูล ของคนนั้นไว้คนนี้ไว้โจโฉพูดถึงใครก็ตามก็จะมีข้อมูลว่าไอ้คนนั้นมันกำลังทำอย่างนั้นมันกำลังจะทำอย่างนี้ ที่ปรึกษาเรามาบอกอย่างนี้ซุนกวนจะพูดเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่เราจะต้องพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้
อืม เพราะอืม
มันจึงกลายเป็น นิยายที่บรรจุ ทุกคำพูดเนี่ยคือข้อมูลข่าวสารหมด
และข้อคิด
และข้อคิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ถึงได้บอกว่ามันเป็นหนังสือสำหรับ นักบริหารก็คือผู้ปกครองบ้านเมืองเนี่ย พูดทุกเรื่องมีข้อมูล นะมีข้อมูลแล้วฟัง ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเนี่ยนะอย่างหนังสือเล่มนี้ที่ผมถือมาด้วยเนี่ย
ค่ะ
สามก๊กเนี่ยนะฮะ อันเนี้ย คือรายชื่อที่ปรึกษา กุนซือของเล่าปี่
อื
แล้วมันก็จะมีกุนซือของซุนกวนกุนซือของโจโฉ
ม ค่ะ
ซึ่ง มาเป็นชุดเลยคือทุกคนเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าในยุค ในยุค สองพัน ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ตำแหน่งกุนซือเนี่ย สำคัญมาก ทุกคนต้องมีมันสมองและกุนซือทำงานอะไร ขงเบ้งเนี่ยชัดเลย ไม่เป็นเจ้า แต่กูจะช่วยให้เล่าปี่เป็นเจ้าให้ได้ ปณิธานของขงเบ้งคือว่า สร้างอาณาจักรให้กับเล่าปี่ และไม่คิดที่จะขึ้นเป็นเจ้าเอง ทำงานถ้าเป็นคือว่าเขาเปรียบเทียบว่า ถ้าเล่าปี่เป็นเจ้าของบริษัท ขงเบ้งก็คือ ซี อี โอ
อืม
เป็น ซี อี โอ มืออาชีพ แล้วก็ทำอยู่แค่นั้นนะเมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ย ตัวเองก็ happy กับสิ่งที่ได้ทำ ไม่คิดที่จะไปฮุบบริษัทไม่คิดที่จะไป ทำให้น้อยกว่านั้นแต่ว่าทำงานให้สุดฤทธิ์เพื่อให้บริษัทเนี้ยพังงาดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ขงเบ้งก็ทำสำเร็จขงเบ้งกับเล่าปี่ก็ทำสำเร็จสามารถสร้าง อาณาจักรของตัวเองได้ที่เสฉวน เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเวลาเรา อ่านหนังสือฮะ มันก็มีการ วิเคราะห์กันมาก อย่างบางคนก็ สามก๊กที่เรารู้จักเนี่ยเป็นนิยาย
ค่ะ
แต่เป็นนิยายที่หยิบมาจากประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องแต่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะนั้นไอ้เรื่องแต่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุดยอดของคนเขียน ที่สามารถเอาประวัติศาสตร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาบวกอีก สามสิบ ให้กลายเป็นนิยายที่มันอย่างที่ผมพูดอะ รางวัลโนเบลนี่ก็ ก็ยังน้อยไป
ตัวละคร ตัวละครเก้าร้อยตัว
ตัวละครเก้าร้อยตัว เขียน นะชื่อเมืองอีกต่างๆเนี่ยเพราะเอ่อเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็น มันก็เลยกลายเป็นนิยายที่ เราจะต้อง ใช้เวลาอ่านกับมันเนี่ยค่อยๆละเลียดอ่านสมมติถ้าเราอ่านเล่มนี้คนไทยก็เริ่มต้นจากเล่มนี้แหละ
เจ้าพระยาพระคลังหน
เจ้าพระยาพระคลังหนใช่ไหม หลังจากนั้น <coughs> ก็มีฉบับภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่าส่วนฉบับนี้ ก็เป็นฉบับสมบูรณ์พร้อมคำวิจารณ์
อ่า
อ่ามีอีกสามเล่มมีอีกสี่เล่มนะขนาดนี้สี่เล่มนะ
อ่า อ๋อสามครบ
อ่า
อืม
แล้วเสร็จแล้ว บางคนก็มาอ่านพิเคราะห์สามก๊กอีก อันนี้ก็วิเคราะห์
อืม
ตีความซึ่งซึ่งดีมากสนุกมาก เพราะนั้นเนี่ยสามก๊กหรือจะมาอ่านเรื่องราวของบรรดากุนซือ
อืม
ทั้งสามก๊กว่ามีใครบ้าง
อืม
มันมันก็จะเลยทำให้เราหรือจะมาอ่านนี่ ปัญญาขงเบ้งว่าด้วยชมรมขุนพล นี่
โหนี่ฉบับนี้แกะเก่ามากเลยนะพี่
คุณดูว่า ฉบับเก่าขนาดไหนเนี่ยเพราะว่า มัน ผมซื้อไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะก็ก็คือมีขงเบ้งกับซุนวูนั่นแหละที่เขียนหนังสือแนวนี้ออกมานะฮะเพราะนั้นเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ถึงได้บอกว่าถ้าเราจะมา พูดคุยเรื่องของขงเบ้งเนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดกระตุ้น อันนี้เป็นการกระตุ้น
อืม
ให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปอ่าน สามก๊ก อย่าง
อืม
พินิจพิเคราะห์ นะฮะพินิจพิเคราะห์นั้นก็คือว่าสามก๊ก เขาเขียนขึ้นมาด้วยความคนเมื่อ สี่ห้าร้อยปีที่แล้วอ่ะ
อื ม
หาข้อมูลเขียนหนังสือขนาดนี้ได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
และขงเบ้งว่ากล่าวทั้งนี้เหตุพิเคราะห์เห็นโดยตำราว่า ต่อไปภายภาคหน้าเล่าปี่จะได้เป็นใหญ่อยู่ก๊กหนึ่ง
เออ
โจโฉก๊กหนึ่ง ซุนกวนก๊กหนึ่ง เป็นสามก๊กชนี้แล บรรดาคนจีนทั้งปวงจึงพากันนับถือขงเบ้งว่า มีปัญญา รู้ตำรา ตลอดไปถึงการภายภาคหน้า เป็นที่สรรเสริญตราบเท่าทุกวันนี้ อันฝ่ายเล่าปี่ได้ฟังขงเบ้งแล้วดังนั้นก็คำนับแล้วว่า ถ้าเช่นนั้นขอเชิญท่านไปอยู่ทำราชการ ช่วยทำนุบำรุงสั่งสอนข้าพเจ้าสืบไป ขงเบ้งจึงกล่าวว่า ตัวข้าพเจ้าเป็นคนชาวบ้านนอก
ครับ
สติปัญญาน้อย เคยแต่ทำการหยาบ จึงจะไปทำราชการสั่งสอนท่านนั้น เป็นการละเอียดสุขุมนัก เห็นจะทำไปมิได้จะเสียการของท่าน เล่าปี่จึงอ้อนวอนว่า หากท่านมิได้ทำนุบำรุงแผ่นดินแล้ว หน้าที่อาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงก็จะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจ เล่าปี่ว่าเท่านั้นก็ร้องไห้สะอื้นไม่เงยหน้า ขงเบ้งเห็นดังนั้นก็รู้ว่าเล่าปี่มีความรักโดยสุจริต จึงกล่าวว่าท่านมีความรักใคร่ข้าพเจ้ามั่นคงอยู่แล้ว อย่าร้องไห้วิตกไปใหญ่ ตัวข้าพเจ้าจะไปทำราชการด้วยกับท่าน ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะเป็นประการใดก็ดี ก็จะช่วยทำนุบำรุงตามสติปัญญา เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นยินดีนัก จึงเรียกกวนอูเตียวหุยให้เข้ามาคำนับ แล้วเอาแพรแลสิ่งของทั้งปวง ซึ่งเอามาให้แก่ขงเบ้งเป็นการคำนับ ขงเบ้งรับเอาของทั้งนั้นทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง แล้วชวนเล่าปี่ กวนอูเตียวหุยให้อยู่นอนด้วยคืนหนึ่ง ครั้นรุ่งเช้าเรียกจูกัดกินผู้เป็นน้องเข้ามาและเล่าความว่า เล่าปี่มีความอุตสาหะมาหาถึงสามครั้ง ว่ากล่าวอ้อนวอนให้ไปอยู่ทำราชการด้วยการทำนุบำรุงบ้านเมือง ครั้นตัดประโยชน์เสียก็จะเป็นที่เสียหาย ตัวเราจำจับไปด้วยเล่าปี่ เจ้าอยู่ภายหลังรักษาโคกระบือไร่นาข้าวของทั้งปวงไว้ อย่าให้เป็นอันตรายเสีย ถ้าเราไปช่วยเล่าปี่ทำนุบำรุงแผ่นดินให้สุขสำเร็จแล้ว จะกลับคืนมาทำมาหากินด้วยกันเหมือนดังเก่า ครั้นขงเบ้งสั่งเสียจูกัดกินผู้น้องเสร็จเล่าปี่กวนอูเตียวหุยก็คำนับลาจูกัดกินพาขงเบ้งมาณเมืองซินเอีย
ใช่
และทำคารวะเลี้ยงดูขงเบ้งตั้งให้เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่กินข้าวร่วมสำรับกันเป็นที่ปรึกษากิจการทั้งหลายทั้งปวง
นั่นก็คือการพบกันของสองผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โห
คืออันเนี้ยและหลังจากที่ขงเบ้งลงจากโงลังกังมาแล้วเนี่ยไม่ได้กลับขึ้นไปอีกเลย
อ่าไม่ได้ไปช่วยจูกัดกิน
ไม่ได้ช่วยกูจินเลยก็คือพอลงมาแล้วเนี่ยก็ต้องรับภารกิจอยู่นาน
ทำนุบำรุง
แล้วก็หลังจากที่เล่าปี่สิ้นไปแล้วเนี่ย ขงเบ้งเนี่ยขึ้นมาเป็นเหมือนผู้บัญชาการทหารสูงสุดเลยนะคือคุมแผ่นดินเลยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นกุนซืออย่างเดียว เขาคุมแผ่นดินเนี่ยคุมทิศทางของจ๊กก๊กเนี่ยอยู่ถึงสิบเอ็ดปี เพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวเราไป อี พี หน้า
จ้ะ
อี พี หน้าเนี่ยมีการพูดกันว่า ทำไม คนที่เก่งเป็นเทพยดาอย่างขงเบ้งเนี่ย ถึงมาทำงานกับเล่าปี่ ทำไมไม่ไปทำงานกับซุนกวนทำไมไม่ไปทำงานกับโจโฉ ทำไมมาทำงานกับเล่าปี่ที่มีคนบอกว่าเป็นคนที่อาภัพวาสนา แต่ทำไม ขงเบ้งเห็นอะไรในตัวเล่าปี่
อืม
และเล่าปี่เนี่ยเป็นคนร้องไห้เยอะเป็นคนหนีสงครามไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วทำไม ขงเบ้งถึงมาช่วยคนแบบนี้ ทำไมไม่ไปอยู่กับซุนกวนทำไมไม่ไปอยู่กับโจโฉ
อืม นั่นสิ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อี พี หน้าจักรวาลสามก๊กค่ะจักรวาลสามก๊ก อี พี นี้ว่าในเรื่องขงเบ้ง
รูปหล่อ
รูปหล่อ
<laughs> แล้วก็เก่งเก่งเก่งรูปหล่อเป็นคุณชาย
อีพี อ่า
อ่า
อีพี หน้าเรามาดูซิว่าอะไรทำให้ขงเบ้งตัดสินใจอยู่กับเล่าปี่
เออไปเป็น ซี อี โอ ให้จกก๊กอ่ะ
อ่าเปิดติดตามจักรวาลสามก๊กกับพี่ตะเกิงสมทรัพย์นะคะไปด้วยกันที่
<laughs> ครับ
อี พี หน้าค่ะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีขอให้มีความสุขกับจักรวาลสามก๊กของเราค่ะ
สวัสดีครับ